สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับ Nhua GREAN Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ นะครับอยู่ในซีรีส์ใหม่นะครับ กับการรับตีบวกนะครับ แต่ยังไม่รู้ชื่อนะครับ รับตีบวกนะครับเฉยๆนี่แหละ ให้รหัสผมมาแล้วผมจะตีบวกให้นะเหมือนเอ่อนักนัก cast ฟีฟ่าหลายๆคนที่รับตีบวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าทาเกียนนะครับทินาโมเฮดดีนะครับ แล้วก็หลายคนนะครับ ก่อนครับนี้เพื่อนผมนะครับ เป็นคนแรกนะครับ เป็นผู้โชคดีคนแรกที่ส่งมาในซีรีส์นี้นะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ โอเคนะครับ คุณ panyawat สามหนึ่งนะครับ ชื่อเขานะครับ หรือว่า ชื่อจริงเขาชื่อชื่อปัญญวัฒน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อไอนะครับใช้ทีมเรอัลมาดริดนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาตีบวกชวายสไตเกอร์นะครับ ปีสองเจ็ดนะครับ ปีได้นี่ราคาแปดล้านนะครับ แปดล้านประมาณเก้าล้านเนี่ยนะครับสี่สามไม่มีตัวสองสองเวยครับ ตอนแรกผมจะให้เพื่อนผมซื้อสองเวยมาแต่ว่าไม่ยอม ดูเงินยังเหลือในสามแสนสองเวยก็ไม่ได้เก็บมันเพื่ออะไรวะเนี่ยไฟเกอร์ทีด้วยมึงแต่ไม่เป็นไรครับตัวไวไซเกอร์มันบอกว่าแตกมันจะไม่พูดกับผมเลยมึงตีกูหน่อยเขาลองชวายสไตเกอร์ เฮ้ยผมก็ไม่แตกว่ะ เฮ้ยผมมือสั่น ไม่กล้ากด มาผมลีลาครับเดี๋ยวคุณว่าผมลีลาชนกันหมด เก้าครั้งครับจะเอาหนึ่งครั้งครับสองครั้งครับ สามครั้ง สี่ครั้งครับ ห้าครั้งครับ หกครั้งครับแล้วก็ลองมาหายนะครับถ้าเกิดเสร็จแล้วนะครับเจ็ดครั้งครับแปดครั้งครับ เก้าครั้งครับครั้งครับลงมาหาย หายยัง หายตัว เมา ไปแล้วตายตีทัว เอ้ย กูนักเตะกูนักเตะ หนึ่ง กูได้บวกสามครับ เฮ้ย โอ้ยมันบอกว่าถ้าเกิดตีแต่งไม่คุยกับผมเลยอ่ะหายแล้วไง โอเคนะครับคุณผู้ชมนี่มันก็ดูบวกสามนะ นะครับคุณผู้ชมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับผมลืม subscribe และแชร์กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ